ดีครับผมอยู่กับรายการเฮงออกพระเกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมี รูปหล่อนะครับผมหลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญนะครับ วัดธาตุมหาชัยจังหวัดนครพนมนะครับ พระรุ่นนี้นะเป็นพระ รูปหล่อปี36ของหลวงปู่นะครับ รูปหล่อปี36ตามประวัติการจัดสร้างรุ่นนี้เท่าที่ผมหามาได้นะครับซึ่งไม่ค่อยมีใครเอามาทำเป็นคลิปให้ดูนะครับ ถือว่าอาจจะเป็นผลดีต่อพี่ๆหลายๆคนที่กำลังหาข้อมูลพระรุ่นนี้อยู่นะครับผม พระรุ่นนี้นะครับจัดสร้างโดยหัวหน้าผู้พิพากษาศาลจังหวัดเลยนะครับ สร้าง ถวายแด่พระเดชพระคุณท่าน หลวงปู่คำพันธ์นะครับ ท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับผมเมื่อปี 2536 นะครับ พระรุ่นนี้มีการจัดสร้างทั้งหมดอยู่ 3 เนื้อนะครับผมประกอบไปด้วย เนื้อ ทองคำนะครับจำนวนการจัดสร้าง200กว่าองค์ถ้าจำไม่ผิด280หรือ250นี่แหละครับ มีการจัดสร้าง200กว่าองค์นะครับซึ่งน้อยมากๆนะครับพระรุ่นนี้ ถือว่าเป็นพระที่จัดสร้างน้อยมากๆนะครับจำนวนน้อยมาก แล้วก็มีเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินสร้างแค่ 5,000 องค์นะครับ สร้างแค่ 5,000 องค์ แล้วสุดท้ายก็คือเนื้อนวะก็คือองค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับผมจัดสร้างแค่ 10,000 องค์เท่านั้นนะครับ 10,000 องค์ถ้าเป็นพระ ในยุคนั้นก็ถือว่าน้อยนะครับน้อยมากๆนะครับ <laughs> สร้างแค่10,000 องค์นะครับซึ่ง นานๆจะเห็นมาโผล่ในกลุ่มสักทีหนึ่งนะครับ นี่ผมเพิ่งได้มาองค์แรกนะครับเพิ่งได้มาครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าคนเขาไม่ค่อยปล่อยกันนะครับเพราะว่าเขาเก็บครับเพราะว่าจำนวนการสร้างที่น้อยนะครับ ผมคิดว่าจะเป็นอีกรุ่นที่ได้รับความนิยมในอนาคตนะครับใครมีก็ แบบนี้ก็เก็บนะครับผมเก็บไว้ใช้ สับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อนวะนะครับผมจะพลิกด้านหลังให้ดูนะครับ ข้อมูลที่หามาได้ก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่หวังว่าจะช่วย ในการ เป็นประโยชน์ต่อการเก็บสะสมในอนาคตนะครับผม พระรุ่นนี้นะครับจะมีการต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรให้จิ้มเลยนะครับ นี่เอามีคัตเตอร์แล้วกันนะครับ นี่ครับผมจะต่อโค้ดตรงนี้ครับ ต่อโค้ดบริเวณนี้นะครับ นี่ครับต่อโค้ดบริเวณนี้นะครับ เป็นโค้ด ผมไม่ทราบว่าเป็นตัวอะไรนะครับเหมือนจะเป็นตัวคอระฆังหรือเปล่าครับโคสปัญญูหรือเปล่าครับ แล้วก็จะมี อุดตรงนี้นะครับเป็นอุดปฐวีธาตุแล้วก็ จีวรแล้วก็เส้นเกศาหลวงปู่นะครับอยู่ ในอุดตรงนี้นะครับอุดก้นตรงนี้นะครับ ไม่มีกิ่งนะครับไม่ใช่กิ่งนะครับ จะเป็นมวลสารมงคลนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับผมจะอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นพระธาตุพนมตรงนี้นะครับ สำหรับโซนวรรณะของเนื้อนะครับนวะก็จะออกไปทางแก่เงินบ้างนะครับ ออกมาโซนเนื้อแบบนี้บ้างนะครับ เพราะว่านวะเนี่ยก็คือการนำเอาโลหะหลายๆชนิดนะครับ มาหลอมรวมกันแล้วก็มาเทเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ก็ทำให้มี วรรณะ ของพระนะครับ แตกแยกย่อยออกไปหลายเนื้อหลายสีนะครับ แล้วแต่อันไหนจะแก่เงินแก่ทองแดงแก่ ทองเหลืองแก่อะไรก็แล้วแต่เราจะได้ในส่วนไหนนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าแชมป์นะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเอามาจับนี่แหละครับ <laughs> ปกติก็ไม่ได้จับนะครับปกติจะห่อเอาไว้นะครับแล้วก็จะ นำไปเลี่ยมนะครับ ใครมีรุ่นนี้อยากปล่อยนะครับทักแชทหาผมได้นะครับผมเฮียถั่วงอกนะครับเฟซเฮียถั่วงอก ราคาขอเป็นราคาแบ่งปันนะครับ <laughs> อย่าสูงมากนะครับเดี๋ยวไม่มีตังค์ ครับผมสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ พี่ๆเพื่อนๆนะครับน้องๆสำหรับใครที่ต้องการ จะหาไว้บูชานะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ผมคิดว่าพระรุ่นนี้ยังไม่มีเกนะครับ ผมคิดว่ายังไม่มีเกนะครับก็ เอาคมไว้ก่อนนะครับหน้าตาคมชัดแบบนี้นะครับเอาที่คมไว้ก่อนนะครับ หน้าตาคมชัดจีวรเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดแบบนี้นะครับ รอยย่นรอยเหี่ยว สร้างออกมาได้คมตึงนะครับ แล้วก็สร้างออกมาได้เหมือนหลวงปู่มากๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ